ท่านผู้ชมครับนุกแล้วพี่น้องเออ ปรากฏว่าเป็นข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ข่าวสดออนไลน์ในเช้าวันนี้ ได้มีการรายงานแจ้งว่ามีนักท่องเที่ยวท่านผู้ชมครับหลบหนีออกจากที่พักและที่สำคัญ ก็มีของแถมติดตัวไปด้วยนั่นก็คือโควิด สิบเก้า ยังไม่มีการระบุว่าสายพันธุ์ไหนรู้อย่างเดียวว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลและติดโควิด สิบเก้า นี่ออกจากโรงแรมแถวย่านสุขุมวิทโดยเดินทาง เข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดธันวาคม และเข้าพักที่โรงแรม ตอนนี้ทางโรงแรมได้มีการแจ้งความไว้ที่ซ่อนอทองล่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งมีข้อมูลแจ้งว่านักท่องเที่ยวรายนี้เป็นชาวอิสราเอลชื่อโอฮาดบารุส สัญชาติอิสราเอลเข้ามาในประเทศไทยท่านผู้ชมครับวันที่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา และในช่วงเวลาหลังเที่ยงคืนสิบนาที เขาบอกว่าอย่าออกไปไหนอย่าออกไปไหนก็ปรากฏว่าได้เดินทางออกจากโรงแรมแถวย่านสุขุมวิท แล้วการในช่วงวันเดียวกัน มีข้อมูลบอกว่านักท่องเที่ยวรายนี้สวมเสื้อ แขนกุดกางเกงขายาวแล้วการากกระเป๋าออกจากโรงแรมท่านผู้ชมครับเล่มเล่ม พอออกจากโรงแรมปรากฏว่านักท่องเที่ยวรายนี้ไม่ได้ติดต่อกลับมาที่โรงแรมทางโรงแรมก็พยายามติดต่อกลับท่านผู้ชมครับว่าเฮ้ How are you Where are you going คือหมายความว่าคุณอยู่ที่ไหน นักท่องเที่ยวรายนี้ก็อ้างว่าอ๋อไปเยี่ยมเพื่อนคือไปเยี่ยมเพื่อน หลังจากที่ทางโรงแรมติดต่อได้บอกว่าไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาลย่านซอยศูนย์วิจัยและจะกลับโรงแรมเองไม่ต้องวอรี่ไม่ต้องเป็นห่วงแต่หลังจากนั้นก็ปรากฏว่าติดต่อไม่ได้อีกเลยท่านผู้ชมครับคือติดต่อนักท่องเที่ยวรายนี้ไม่ได้อีกเลย จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่านักท่องเที่ยวรายนี้ได้มีการเรียกแท็กซี่ต่อไปยังที่โรงแรมแถวแถวพัทยาชลบุรีท่านผู้ชมครับเมื่อไปถึงโรงแรมแถวแถวพัทยาชลบุรีกะแสดงเจตจำนงเพื่อที่จะเข้าพักแต่ปรากฏว่าไม่แสดงพาสปอร์ตซึ่งทีนี้เขาเข้มงวดมาครับเมื่อนักท่องเที่ยวไม่แสดงพาสปอร์ตตามกล้องวงจรปิดเขาก็ไม่ให้เข้าพักครับปรากฏว่านักท่องเที่ยวรายนี้แทนที่จะสำนึกว่าเฮ้ยไอกำลังติดเชื้อไอกำลังติดเชื้ออยากจะกลับเข้าที่พักจริงๆกลายเป็นว่าวันที่สิบเก้าธันวาคมมีข้อมูลว่ามีการเช่ารถตู้ไปยังจังหวัดแห่งหนึ่งในเขตพื้นที่ภาคใต้ฮ่า พังเขาแล้วพี่น้องครับ คือก็ไม่แจ้งรายละเอียดว่าอยู่ในเขตพื้นที่ในของภาคใต้แต่มีข้อมูลว่ามีการเช่ารถตู้ไปยังพื้นที่หนึ่งของภาคใต้และที่สำคัญท่านผู้ชมครับ ผู้เดินทางรายนี้เป็นนักท่องเที่ยวอิสราเอลย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่ามีเชื้อโควิดยังไม่ระบุสายพันธุ์อาโดยเจ็บหัวใจจังพ่อแม่พี่น้องเออและที่สำคัญปิดท้ายในช่วงนี้ท่านผู้ชมครับ การกินข้าวรวมกับผู้อื่นถามว่าคุณมีความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องโควิดยังไงมั่งก็บอกแล้วว่าให้ระมัดระวังการสัมผัสภาชนะ รวมไปถึงให้ระวังในเรื่องของการสัมผัสอาหารล้างมือทุกครั้งนะครับ และนอกจากนี้การจ่ายโชนคืออาจจะมีโชนกลางก็จริงแต่ว่าต่างคนต่างตักที่สำคัญต้องล้างมือบ่อยๆท่านผู้ชมครับฝากกดติดตามเพจจอยเวฟกดทุกใจและกดติดตามด้วยขอบคุณครับ